สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ รองศาสตราจารย์สุภรัตน์เลิศพานิชกุล วันนี้เวลา 18:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศาลา10 วัดมกุฏกษัตริยาราม เขตพระนคร ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ รองศาสตราจารย์สุภรัตน์เลิศพานิชกุล ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากอาการกรวยไตอักเสบ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 สิริอายุได้ 71 ปี รองศาสตราจารย์สุภรัตน์เลิศพานิชกุลเกิดที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2496 เป็นบุตรของนายลิ่วตันเชียงและนางเงินเฮีย สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีและโทที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รับราชการเป็นอาจารย์ที่สาขาวิชาศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เมื่อปี 2525 และเกษียณอายุราชการในปี 2556 รองศาสตราจารย์สุภรัตน์มีโอกาสได้เรียนร่วมชั้นเรียนเดียวกับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วยังได้ทำงานด้านหนังสือถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นผู้หนึ่งที่ช่วยจัดเตรียมต้นฉบับหนังสือพระราชนิพนธ์ สารคดีเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ และหนังสือพระราชนิพนธ์แปลวรรณกรรมจีนบางเล่ม เป็นผู้รวบรวมหลักในการจัดทำหนังสือเรียงร้อยบรรณรัตน์บรรณานุกรมและดัชนีพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และหนังสือมณีพลอยร้อยแสง รวมพระราชนิพนธ์ร้อยแก้วร้อยกรองในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รองศาสตราจารย์สุภรัตน์เป็นผู้มีความรู้ดียิ่งด้านประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเป็นที่รู้จักนับถือในแวดวงวิชาการมีสถาบันการศึกษาหน่วยงานราชการและสมาคมทางวิชาการหลายแห่งได้เชิญเป็นวิทยากรและเป็นกรรมการในคณะทำงานทางวิชาการ ทั้งยังเขียนหนังสือวิชาการและสารคดีที่ให้ความรู้แก่คนทั่วไปหลายเล่มเช่นหนังสือพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเมืองในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและหนังสือด้านประวัติศาสตร์สังคมและเศรษฐกิจไทย รวมทั้งเขียนบทให้แก่รายการสารคดีทางโทรทัศน์อีกด้วย รองศาสตราจารย์สุภรัตน์เป็นผู้มีความวิริยะอุตสาหะซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นในความกตัญญูกตเวทีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความจำเป็นเลิศมีจิตวิญญาณเป็นครูที่ใฝ่หาความรู้ตั้งใจสอนและให้ความรู้แก่ศิษย์และผู้ที่มาขอความรู้อย่างเต็มที่ไม่ปิดบัง ได้รับยกย่องเป็นศิษย์เก่าดีเด่นจากชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนกุหลาบวัฒนาในปี 2547 และได้รับรางวัลเกียรติคุณเซอร์เวียมจากชมรมศิษย์อุซูลินประเทศไทยที่ได้รับใช้สังคมอย่างมีคุณภาพในปี 2549 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานกิจกรรมส่งเสริมภาพลักษณ์ธุรกิจบันเทิงไทยและสร้างเครือข่ายไทยไนท์ณเมืองคานภายใต้โครงการส่งเสริมธุรกิจบันเทิงไทยในงานคานฟิล์มเฟสติวัล 2024 สาธารณรัฐฝรั่งเศสโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 18 พฤษภาคม 2567 เวลา 19:21 น.ตามเวลาท้องถิ่นของเมืองคานสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังห้องแกรนด์ซาลอน โรงแรมคาตันคานทรงเป็นประธานกิจกรรมส่งเสริมภาพลักษณ์ธุรกิจบันเทิงไทย และสร้างเครือข่ายไทยไนท์ณเมืองคาน ภายใต้โครงการส่งเสริมธุรกิจบันเทิงไทยในงานคานฟิล์มเฟสติวัล 2024 จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ เพื่อเผยแพร่ความสำเร็จในปีที่ผ่านมาของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย ตอกย้ำบทบาทสำคัญของกระทรวงพาณิชย์ ในการสนับสนุนอุตสาหกรรมบนเวทีระดับนานาชาติ และสร้างเครือข่ายระหว่างผู้ประกอบการภาพยนตร์ไทยกับต่างชาติ ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทย และต่อยอดความร่วมมือสู่การเป็นพันธมิตรทางการค้าในอนาคต ซึ่งกลุ่มเป้าหมายได้แก่ ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ รายการโทรทัศน์ ซีรีส์ บริการเกี่ยวเนื่องในต่างประเทศ บริษัทโปรดักชันที่จะเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทย และนักลงทุนต่างให้ความสนใจเข้ามาร่วมงานไทยไนท์ในค่ำคืนนี้มีแนวคิดหลักคือ Thailand Where Film Come Alive Inspiring Thailand นำเสนอความภาคภูมิใจของภาพยนตร์ไทยที่เติบโตขึ้นอย่างมากในช่วงปีที่ผ่านมา ในการนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มีพระดำรัสเปิดกิจกรรมไทยไนท์ภาพรวมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยในปัจจุบันและความพร้อมของไทยในการร่วมมือสร้างสรรค์ผลงานสู่เวทีโลก
It is with great pleasure that I stand before you at the Cannes Thai Night 2024, an event that celebrates the vibrant tapestry of Thailand's entertainment industry. As we gather here tonight, I invite you to envision Thailand as a radiant gemstone, a multifaceted marvel that exudes beauty, strength, and boundless creativity. Much like a precious, precious gem, Thailand's allure shines through its diverse landscapes, rich cultural heritage, and the remarkable talents of its filmmakers and storytellers. Allow me to delve deeper into the facets that make Thailand such a compelling hub for filmmakers and creatives worldwide. At the heart of Thailand's cinematic appeal lies our local talents, whose creativity and proficiency have elevated Thai cinema to new heights. In the past year, we have witnessed a significant resurgence in the Thai entertainment industry, with local productions captivating audiences both at home and abroad. One standout success from the past year was director Thiti Srinual's horror drama, The Undertaker, which grossed an impressive 729.6 million baht, over 20 million US dollars in Thailand alone, showcasing the box office prowess of Thai cinema. This success was mirrored by other Thai films, including Taweewat Wanta's Theeyot, or Death Whisperer, Kongkiat Khomsiri's Khun Phan 3, and Phuttiphong Naktong's Four Kings 2, which crossed the 100 million baht mark, or 2.8 million US dollars, reflecting the growing appeal of Thai storytelling on a global scale.
The Thai entertainment industry witnessed a remarkable upsurge in market share for local films, reaching an impressive 40% in recent years, a testament to the quality and creativity of Thai filmmakers. This trend is expected to continue in 2024, with several releases already exceeding the 100 million baht milestone, such as How to Make Millions Before Grandma Dies and Haunted Me, signaling a bright future for Thai cinema. Moreover, Thai storytellers have not only made waves in traditional cinema, but also in the digital realm with streaming audiences worldwide, embracing Thai content. Films like Hunger, directed by Kongdej Jaturon Rasami, have garnered international acclaim, paving the way for other Thai films such as The Murderer by Wisit Sasanatieng and Once Upon a Star by Nonsi Nimibutr to captivate global viewers with their unique storytelling. Thailand's influence in the Asian LGBTQ plus series content landscape is increasingly prominent, drawing a growing international audience to series such as KinnPorsche the Series La Forte and Gap the Series. These shows highlight the diverse and inclusive narratives coming from the Thai entertainment industry. This year, there are many new series to watch, including Shine and The Royal Pin. Be sure to keep an eye on them. Like facets of a finely cut gem, Thailand's local talents, captivating locations, robust production capabilities, and world-class post-production services converge to create an unparalleled filmmaking destination. This synergy has attracted top-tier productions from around the globe, including projects such as Gareth Edwards' The Creator, and the latest installment of Mike White's The White Lotus and Noah Hawley's Alien, cementing Thailand's position as a premier destination for high-profile productions.
จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงวัฒนธรรมไทยชุด Beyond Nation Narrative จากเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ 10 และรุ่นที่ 13 ภายใต้แนวคิดการสร้างมูลค่าเพิ่มจากสิ่งที่อยู่รอบตัว โดยได้รับแรงบันดาลใจจากกล้วย ซึ่งเป็นผลไม้ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรการนำเสนอผลงานและวิดีทัศน์ตัวอย่างผลงานของผู้ประกอบการไทย ที่เข้าร่วมงานแสดงสินค้าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย และคอนเทนต์ไทย ที่ Marché du Film ซึ่งกระทรวงพาณิชย์นำผู้ประกอบการที่มีศักยภาพเข้าร่วมเทศกาล Marché du Film หรือตลาดซื้อขายภาพยนตร์ 12 บริษัท นับเป็นสัญลักษณ์บ่งชี้ถึงความมั่งคั่งทางความคิดสร้างสรรค์ ทักษะ ความสามารถที่ประเทศไทยจะแสดงออกสู่สายตาผู้ประกอบการภาพยนตร์นานาชาติ และสร้างแรงดึงดูดให้แก่ผู้ซื้อจากต่างประเทศ นอกจากนี้ภายในงานไทยไนท์ยังเปิดโอกาสให้ผู้สร้างผู้กำกับนักแสดงของไทย รวมทั้งบุคลากรในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย ได้นำเสนอผลงานบนเวทีเพื่อให้ชาวต่างประเทศได้เห็นความสามารถของคนไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐฝรั่งเศส
ผู้แทนพระองค์เป็นประธานเปิดงานพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาโลก วันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ 19 ประจำปี 2567 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปเป็นประธานเปิดงานพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ 19 ประจำปี 2567 ณ ศูนย์ประชุมสหประชาชาติถนนราชดำเนินนอก เนื่องจากวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก เพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานทรงสั่งสอนให้มวลมนุษย์มีเมตตาธรรมและขันติธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพื่อให้เกิดสันติสุขในสังคม อันเป็นแนวทางของสหประชาชาติ องค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลก และจะจัดให้มีการระลึกถึงในเดือนพฤษภาคมของทุกปี ที่สำนักงานใหญ่องค์การสหประชาชาติ และที่ทำการสมัชชาสหประชาชาติ ในประเทศไทยมหาเถรสมาคม มอบหมายให้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นหน่วยงานหลักจัดประชุมชาวพุทธนานาชาติ เนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก ประจำปี 2567 เรื่องพุทธวิถีสู่การสร้างความไว้วางใจและความสามัคคี ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยสมเด็จพระสังฆราช ประมุขสงฆ์ผู้นำศาสนา และนักวิชาการทางศาสนาจาก 73 ประเทศทั่วโลก คณะสงฆ์และผู้แทนจากประเทศไทย และพุทธศาสนิกชนทั่วไป รวมทั้งสิ้น 1,400 รูปหรือคน เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ และเพื่อประกาศคุณูปการของพระพุทธศาสนาที่มีต่อธรรมาภิบาลและการพัฒนามรดกทางปัญญาที่สำคัญของโลก แสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาวพุทธตั้งแต่ระดับประเทศถึงนานาชาติตามนโยบายของรัฐบาลรวมทั้งถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาของชาติไทยสู่นานาอารยชนทั่วโลกระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคม 2567 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store ทั้งนี้ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 เวลา 19 นาฬิกาเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมสวดบูชาพระรัตนตรัยและสวดพระปริตรหนึ่งจบเพื่อระลึกถึงพระรัตนตรัยและสรรเสริญพระคุณของพระพุทธเจ้าเนื่องในวันวิสาขบูชาโดยพร้อมเพรียงกัน จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ